สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรณีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองชีกาเซในเขตปกครองตนเองทิเบตสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 พณท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงที่เมืองชีกาเซในเขตปกครองตนเองทิเบตภัยพิบัติที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานความอาทรห่วงใยของเราจะยังคงอยู่กับผู้ประสบภัยและครอบครัวรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยในสถานการณ์ยากลำบากนี้ ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านประธานาธิบดีและผู้ที่ประสบความสูญเสียอันน่าเศร้านี้ขณะเดียวกันก็หวังว่าจะพบผู้ที่รอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นและความเสียหายจากพิบัติภัยครั้งนี้จะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระสุรายส่งน้ำเทวรูปในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย เวลา 14:29 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงพระสุรายส่งน้ำพระอิศวรพระแม่อุมาเทวีพระพิฆเนศพระขันธกุมารพระพรหมพระแม่สุรัสวตีเทวีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีและพระแม่ภูมิเทวีในการพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย พระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเป็นพิธีกรรมสำคัญในศาสนาพราหมณ์มีขึ้นเพื่อบูชาสรรเสริญพระอิศวรหรือพระศิวะซึ่งตามธรรมเนียมเชื่อว่าจะเสด็จลงมาเยี่ยมโลกทุกสิ้นปีเป็นเวลา10วันโดยจะมีการถวายบูชาข้าวผลไม้และผักแด่พระอิศวรและเมื่อพระอิศวรเสด็จกลับแล้วเชื่อว่าพระนารายณ์หรือพระวิษณุจะเสด็จมาประทานพรบนโลกมนุษย์เป็นเวลา5วัน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีเปิดตำหนักนาจาซาไทจื้อจังหวัดชลบุรี เวลา 10:02 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีทรงเป็นประธานในพิธีเปิดตำหนักนาจาซาไทจื้อ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกและประทานเหรียญที่ระลึกแก่ผู้แทนคณะกรรมการมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์และผู้มีจิตศรัทธา ศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อจังหวัดชลบุรีสร้างขึ้นเมื่อปี 2534 โดยอาจารย์สมชายเฉยสิริเดิมเป็นศาลเจ้าเล็กๆต่อมาปี 2539 ได้สร้างอาคารหลังใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรประทานนามอาคารว่าวิหารเทพสถิตพระกิติเฉลิมมีความหมายว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้าทั้งหลาย สำหรับตำหนักนาจาซาไทจื้อหลังใหม่นี้สร้างขึ้นแทนพื้นที่ศาลหลังเดิมเพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้านาจาซาไทจื้อปางสูงสุดและปางต่างๆสร้างด้วยความศรัทธาของศิษยานุศิษย์พัฒนาพื้นที่เรื่อยมาจนมีพื้นที่รวมกว่า 14 ไร่ด้วยความเชื่อว่าองค์เทพช่วยบันดาลให้ประสบความสำเร็จตามปรารถนามีความร่มเย็นเป็นสุข นาจาเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งในศาสนาพุทธมหายานและลัทธิเต๋าบันทึกไว้ในสมัยราชวงศ์หมิงของจีนและแปลเป็นภาษาไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยภายในอาคารเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะแบบจีนและเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพศักดิ์สิทธิ์มี 4 ชั้นจุดเด่นด้านศิลปะวัตถุที่สำคัญอาทิรูปปั้นมังกร 2,840 ตัวกระถางธูปศักดิ์สิทธิ์องค์ไทยสวยเอี้ยะ ดาวเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีเกิดครบ 60 องค์รูปปั้นเทวรูปและเทพเจ้าปางต่างๆให้สักการะบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล ที่ศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลซึ่งสิ้นชีพตักใสด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชนสา 94 ปีหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิตประสูติแต่หม่อมแหวนสุรีชยางกูลณอยุธยาโดยทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชภายหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีได้ทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีชนสาสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามกุฏราชสันตติวงศ์รัชกาลที่ 4โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงสงศพโกศราชวงศ์ฉัตรทองเครื่องสูงแผ่ลวดตั้งประดับแตรงอนแตรฝรั่งปีกลองชนะประโคมเวลาพระราชทานน้ำหลวงสงศพและทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมกำหนด 7 คืน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่พร้อมติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้จังหวัดเชียงราย ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบให้ผู้ปฏิบัติงานในศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้และสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 181 คนเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรบนพื้นที่สูงโดยได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ปฏิบัติงานและราษฎรด้วย โอกาสนี้องคมนตรีร่วมกับผู้ราชการจังหวัดเชียงรายผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวงมอบทุนการศึกษาขนมและไอศกรีมให้กับเด็กในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโง้เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 จากนั้นเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 มีพื้นที่ดูแลครอบคลุม 4 กลุ่มบ้าน 1,397 ครัวเรือนประกอบด้วยราษฎรชาติพันธุ์อาคาไทยลื้อและคนเมืองซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนพัฒนาและส่งเสริมการเพาะปลูกพืชผักภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยด้วยการปลูกพืชแบบ GAP ในโรงเรือนซึ่งใช้พื้นที่น้อยลดการเผาลดปัญหาหมอกควันประหยัดการใช้น้ำรวมทั้งลดการใช้สารเคมีทำให้สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้นมีพืชที่ส่งเสริมอาทิคะน้าฮ่องกงแตงกวาญี่ปุ่นพริกเม็กซิกันเผ็ดบัตเตอร์นัทดอกเก๊กฮวยและคาโมไมล์ โดยมีผลิตภัณฑ์เด่นคือดอกเก๊กฮวยอบแห้งมีสีเหลืองสดและกลิ่นหอมต่างจากดอกเก๊กฮวยทั่วไปชงเป็นเครื่องดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นและราษฎรยังประกอบอาชีพเสริมจากงานหัตถกรรมชุมชนเช่นผ้าทอไทยลื้อผ้าปักอาคาย่ามและเครื่องประดับทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปพืชเพื่อทำเครื่องดื่มและการเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้การปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะเผยแพร่สู่ประชาชนและหน่วยงานที่สนใจ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่ 1 พระผู้ทรงก่อตั้งราชวงศ์จักรีจึงได้จัดให้มีพระราชพิธีสมมงคลขึ้น วันที่ 14 มกราคม 2568 ถือเป็นวันพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมายุได้ 26,469 วันเท่ากับพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่เรียกกันว่าวันสมมงคลซึ่งหมายถึงเสมอกันในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้จะมีพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบูรพการีซึ่งเป็นราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านานพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทรงอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบูรพการีในวาระต่างๆเช่นวันดำรงสิริราชสมบัติเวียนมาพ้องกันหรือวันที่พระชนมพรรษาเวียนมาเสมอเท่ากันเป็นครั้งแรกโดยจะมีพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ซึ่งรัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่รวม 7 กิจกรรมเพื่อร่วมฉลองในโอกาสอันเป็นมหามงคลและเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ